สวัสดีครับ ทักทายกันสักเล็กน้อยก่อนเริ่มคลิปนะครับผมตั้มนะครับ วันนี้ก็มากับคลิป Heavy Rain นะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าในหลายวันก่อนผมได้บอกว่าผมจะลงคลิป Heavy Rain ต่อไปเลยนะครับ แต่ก็มาลงช้า ซึ่งมันก็เป็นความผิดพลาดของผมเองที่ไม่ได้จัดตารางงานให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ไม่ได้มีเวลานอนที่เพียงพอ แล้วก็เวลาชีวิตที่กิจกรรมมันถาโถมจริงๆนะ พอเวลาผมเริ่มทำคลิปเนี่ย งานต่างๆอะไรพวกนี้มันก็จะเริ่มโถมเข้ามาโถมเข้ามา แม่ก็ใช้งานนะครับ ที่ห้องก็มีปัญหา หมาก็มีปัญหา แมวก็มีปัญหา แต่ตอนนี้ผมว่างมาอัดคลิปแล้วนะครับ ประวัติของ Heavy Rain ครับ เธอเคยเป็นอดีตทหารภายใต้สังกัดของลอร์ดอาเมียแห่งซากอนคนก่อน Heavy Rain นั้นเธอออกจากกองทัพหลังจากมีการทรยศของพันธมิตรทำให้เธอนั้นดูเย็นชาแล้วก็ดูไร้ความรู้สึกครับ ในที่สุดเธอก็เดินทางไปยังโรส เธอเป็นทหารผ่านศึกที่ช่ำชองปัจจุบันเธอนั้นมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมากในการทำภารกิจที่หลากหลาย ในฐานะผู้ควบคุมกองหลัง ข้อมูลโดยย่อของ Heavy Rain ครับ เธอให้เสียงพากย์โดยคุณคาโอริ อิชิฮาระครับผมผู้เคยพากย์โชตะจากเมดมังกรแล้วก็ยูซุฮะจากเรื่องโกนหนวดไปทำงานและกลับบ้านมาพบเธอ
息が。
ส่วนสูงของ Heavy Rain นั้นคือ 159 เซนติเมตรครับ สถานที่เกิดก็คือซากอน วันเกิดก็คือวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ประสบการณ์ต่อสู้ 5 ปี สถานะการติดเชื้อ จากการตรวจสอบเบื้องต้น จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ยืนยันแล้วว่าไม่มีการติดเชื้อ สกิลฐานของ Heavy Rain สกิลที่ 1 เมื่อโอเปอเรเตอร์นี้ถูกกำหนดให้อยู่ในศูนย์ควบคุม ขวัญกำลังใจของโอเปอเรเตอร์ทั้งหมดที่อยู่ในศูนย์ควบคุมจะเพิ่มขึ้นบวก 0.05 ต่อชั่วโมง สกิลฐานสกิลที่ 2 เมื่อโอเปอเรเตอร์นี้ถูกกำหนดให้เป็นครูฝึก ในห้องฝึกอบรม จะเพิ่มความเร็วในการฝึกทักษะพิเศษของผู้ปฏิบัติงาน Defender ขึ้น
ドクターがグーグー寝てるの面白いな。
30% และเพิ่มความเร็วขึ้นอีก 15% หากเป็นการฝึกสกิลระดับ 2 มาดูกันที่สกิลของ Heavy Rain กันบ้างครับผม สกิล Talent Heavy Rain และพันธมิตรรอบๆภายใน 8 ช่องรอบตัวของเธอนั้นจะได้รับการหลบหลีกกายภาพบวกขึ้น 20% ย้ำนะครับว่ากายภาพไม่ใช่การหลบหลีกอาร์ต สกิลที่ 1 ของเธอ การโจมตีครั้งต่อไปจะมอบการพรางตัวและฟื้นฟู 70 HP ต่อวินาทีให้กับยูนิตพันธมิตรใกล้เคียง ที่มี HP น้อยกว่า 50% นาน 4 วินาที วงเล็บจะไม่ใช้กับยูนิตพันธมิตรที่มีผลเดียวกันอยู่แล้ว สามารถเก็บได้สูงสุด 2 ชาร์จ ก็สมมุติว่าเหมือนคล้ายๆสกิลของเนลครับ ก็เมื่อเพื่อนลดเหลือ 50% ก็จะมอบเลือดให้ แต่ของ Heavy Rain จะมีสถานะพรางตัวบวกกับ HP ให้บวกขึ้น 70 ครับ ซึ่ง 70 นี่ก็ดูน้อยนะ หรือว่าในข้อมูลนี้ผมอาจจะทำมาพลาดเองก็ขออภัย ลองไปดูในอีกเกมกันอีกทีนะ สกิลที่ 2 ครับ หยุดการโจมตีแล้วก็บวก Def ขึ้นอีก 55% และ HP สูงสุดขึ้นอีก 55% ตนเองและพันธมิตรรอบตัวใน 4 ช่อง จะได้รับการอำพรางครับ สำหรับข้อดีของ Heavy Rain ผมก็ตามนั้นเนี่ยครับที่ผมบอกไปว่าเธอนั้นมีสถานะการหลบแล้วก็เธอนั้นมีฮิวนิดหน่อยด้วยสกิล1เหมือนกับพวกเนลหรือก็พวกซาเลียสกิล1นะครับส่วนข้อเสียผมก็ดูไม่ออกนะครับว่าเธอมีข้อเสียยังไงตรงที่ เธอไม่น่าจะมีข้อเสียอะไรนะครับผมถ้ามีข้อเสียอะไรทุกคนก็สามารถคอมเมนต์กันมาพูดคุยกับผมได้นะครับแต่เท่าที่ผมดูก็เธอไม่น่าจะมีข้อเสียอะไรมากมายนะครับผมข้อเสียใหญ่ๆของเธอก็ไม่น่ามีนะครับเธอก็เป็น Defender 4ดาวที่ stat ก็อยู่ในระดับของ Defender ทั่วไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแค่นี้ครับขอบคุณแล้วก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ